ถ่ายก่อน นี่จากตรงนี้นะครับ สวนเรา สวนเราอยู่ตรงนี้ นี่นะครับ จากตรงนี้มาเลย แล้วก็ยาวไปเลย เงาะเป็นละ ทุเรียนเริ่มขึ้นละ ป่ารกมากนะครับ ดูที่เขาไถนะครับ จากนี้ไปนะครับ จากนี้ไปเลย แม่บ้านนี้ใช่ไหมที่เขานอนใช่ไหมแม่บ้านนี้ใช่ไหมเดี๋ยวผมเข้าไปนะ เข้าไปเรามาดูก่อนเข้าไง ชื่ออะไร อ้าว ฮัลโหล สาว สาว ฮัลโหล วู้ สาว ฮัลโหล นี่ ต้นทุเรียนนะครับ ต้นเงาะ รกมาก โอ้ ปลูกอะไรอย่างนี้ ไอ้ต้นทุเรียน เก่าแก่ ของแม่ปลูกไว้นะครับ โอ้นี่คลองนะครับ ดูคลอง อุ้ย นี่คลองนะครับ นี่คลองที่เป็นคลองนะครับ ดู น้ำใสมาก น้ำใสเห็นตัวปลาเลยนะครับดู อันนี้คือต้นมังคุดโอ้โห ต้นทุเรียนต้นใหญ่มากนะครับ ดูครับ โอ้กั้นไม่ให้ใครขึ้นเนี่ย กระรอก มังคุดต้นใหญ่น้ำ ไหลผ่านสบายนะครับตรงนี้สวยมาก ลำธารตอนเล็กที่เราไม่อยู่ ดูนะครับ เห็นไหมครับน้ำสวย นี่นะครับดูยาวไกลไปเลย โอ้ มีต้นไม้อุ๊ย ต้นไม้หมดเลยนะครับ รกมาก มีลูกน้ำด้วย นี่ครับ ขวดเต็มทั้งหมดลูกลำยุงลำไย ดูนะครับ ขวดน้ำ ถังน้ำอาบน้ำ มีถังน้ำ นี่ครับถังใหญ่เลย มีก๊อกน้ำด้วย กล้วย นี่บ้านใส่กุญแจอยู่ ไม่มีใครอยู่ นะครับ แล้วก็ต้องมารังวัดหมดเลย ครับนี่ฮะ โอ้โหมีน้ำกระท่อมหรือเปล่า ไม่ใช่ ไฟฟ้าก็เข้าแล้วนะครับ นี่หลังทางนี้นะครับดูดี มาหมดแล้วครับอันนี้ห้องน้ำ ดูห้องน้ำหน่อย ห้องน้ำนะครับก็อยู่ ห้องน้ำครับป่า ไปนู่นไปไกลเลยนะครับ ที่ดินเยอะ เยอะมาก ต้นทุเรียนก็หลายต้นนะครับ ตรงนี้นะครับ มีต้นเงาะ ใครกินเงาะไหมมีเงาะด้วยนะ
มีคนอยู่ไหมคะอา
ไม่มี ไม่มีคนอยู่แต่มีจักรยาน
ว่าน่าจะออกไปไหนสักที่
นี่ เรียบร้อย โอเคนะครับ ดินเราอยู่นี่ มีหม้อไฟเรียบร้อย นี่เป็นหม้อไฟนะครับที่เข้า มีไฟเรียบร้อยหม้อไฟมีเรียบร้อย โอเคเราแค่นี้นะครับ นี่ยาวไปตรงนู้นเลย